ที่อิตาลีเนี่ยนะครับก็อิตาลีจริงๆมีข่าวมาเป็นระยะระยะแล้วว่าคือประเทศเขาเนี่ยเขาจะต้องมีใบผ่านวัคซีน
อื
นะวัคซีนพาสปอร์ตเหมือนบ้านเราอย่างนั้นแหละนะครับ
ม อืมอืม
อิตาลีเนี่ยมีการลงทุนกันถึงขนาดนะไปขอใบไอเนี่ยจ่ายตังก็ได้แต่ไม่ต้องฉีด
อืม
เนอะไหมใบผ่านการฉีดวัคซีนแต่ไม่ต้องฉีดจริงๆ
อ๋อแต่ไม่ต้องฉีดอ๋อ
เพราะว่าเขาต่อต้านเขากลัวหรืออะไรก็สุดแท้แต่
ค่ะ
นะแต่เพื่อให้มันแนบเนียนเนี่ยมันต้องมีวิธีการ
ค่ะ อ๋อ
ล่าสุดเนี่ยนะครับมีข่าวที่เป็นเรื่องอื้อฉาวมากเลยในอิตาลี มีบุรุษพยาบาลคนหนึ่งเนี่ยแกล้งทำท่าเหมือนฉีดวัคซีน นะคือ ดูดวัคซีนเข้าเข็มเรียบร้อย
อ่า
แต่ทำท่าฉีดแต่ฉีดวัคซีนทิ้งเหมือนตอนเด็กๆคุณเป็นหรือเปล่ากินข้าวพ่อบอกให้กินข้าวนะไม่กิน
อ่า อ๋อ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ปุ๊บทิ้งบันได
อ๋อ
อย่างนั้นแบบนั้นเลย
อ่าฮะ
ถามว่าเขาทำไปทำไม
ค่ะ
เขาทำท่าจะฉีดวัคซีนเนี่ยแล้วไม่ใช่คนเดียวนะ50 คนหมายถึงว่าทำให้กับคนที่มาฉีดวัคซีนเนี่ย50
ค่ะ
คน
อืม
เพราะเขาได้สตางค์
อืมอืมอืม
นะครับเพราะว่าแลกกับเงินสินบนในการออกใบรับรองวัคซีนปลอมให้สำหรับกลุ่มคนที่ต่อต้านการฉีดวัคซีนแต่ต้องการได้ใบรับรองเพื่อใช้สำหรับการเข้าไปใช้บริการในสถานที่ต่างๆตามกฎหมายใหม่แล้วคนที่ไปอยู่ในสถานที่นั้นเนี่ยเขาแอบถ่ายคลิปมา
อื
ว่าตาพยาบาลคนนี้เป็นบุรุษพยาบาลเนี่ยทำท่าเหมือนฉีดแล้วก็ปล่อยวัคซีนทิ้ง
ม อ๋อค่ะ
นะ
ค่ะคุณจำได้ไหมมีข่าวหนึ่งนั้นจำไม่ได้ประเทศไหนที่เขาทำอุตสาห์ลงทุนทำแขนปลอมอะ
ฮะ
ทำแขนปลอมออกมาเออทำแขนปลอม
ทำแขนปลอม แล้วฉีดเอาวัคซีนเข้าไปในแขนปลอม
ฉีดเข้าไปในแขนปลอม <laughs> คือก็มีวิธีการเยอะแยะเลยนะ
<laughs> นี่ เขาเป็นขบวนการเลยนะ
ค่ะ
ตามข่าวเนี่ยบอกว่า บุรุษพยาบาลคนนี้ก็ถูกจับกุมได้นะครับแล้วก็ยังมีคนที่เป็นตัวคือคล้ายๆเป็นนายหน้าเนี่ยสมรู้ร่วมคิดกันหาลูกค้ามา
อ๋อ บอกเอาเสียสิตรงนี้มีจัดให้
นะ หนิงฉีดให้หน่อยนะเดี๋ยวพี่หาลูกค้าแล้วแบ่งกัน
เออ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 
50-50 อะไรเงี้ยนะ เขาได้เงินเนี่ยนะทั้งหมดรวมเท่าไหร่ เกือบ700,000 บาทนะ
โอ้โห
อ๋อแต่โดนตำรวจจับได้ซะก่อนเนี่ยนะ
ค่ะ เออเออ
โอ้นี่แน่นี่สารพัดวิธีเลยนะฮะ
โชคดีนะบ้านเรายังไม่มีบ้านเราไม่มี
บ้านเราไม่ถึงขนาดนี้ บ้านเราเนี่ยเห็นมีนัดหมายจะ ไปเดินขบวนอะไรกันแต่คนก็ไม่เยอะก็ไม่มีอะไรแค่ชูป้ายกัน
อืม อืมค่ะบ้านเราน่ารักกว่าเยอะค่ะ
นะ ฮะ